สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพลอยตะวันท้าบุญญาพินิกุล ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ
สอบติดคณะอะไรคะ แล้วก็มหาวิ
สอบติดคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ความรู้สึกหลังสอบติดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตกใจค่ะ เพราะว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะติดเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแบบว่ากังวลว่าผลงานเรามันจะทำให้กรรมการเนี่ยเลือกเราที่จะทำให้เราเนี่ยติดไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วเพราะอะไรคะถึงเลือกคณะนี้
เหตุผลที่หนูเลือกก็อาจจะเป็นเพราะว่าความชอบของหนูด้วยค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่หนูได้ไปฝึกงานมาด้วยค่ะ ก็เลยทำให้หนูเลือกที่จะศึกษาต่อในคณะนี้ค่ะ
แล้ววันนี้น้องเรียนคอร์สอะไรคะ
วันนี้เรียนคอร์สความถนัดทางเภสัชค่ะ
วันนี้เรียนกับ MST MED เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็เข้าใจในด้านของด่านต่างๆที่เราจะเจอในอีกไม่นานค่ะ
น้องช่วยแนะนำให้เพื่อนๆหรือน้องๆมาเรียน
อยากจะลองให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองเปิดใจมาเรียนกับ MST MED นะคะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนดูแลดีมากเลยค่ะ ทั้งอาหารขนมพร้อมค่ะ ครบเลย แล้วก็การเรียนการสอนก็ดีแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ